เปิดคำทำนายหลวงปู่สังวาลเขมโกที่แม่นจนน่าขนลุก เกิดขึ้นแล้วจริงสองข้อ เหลืออีกหนึ่งข้อ ซึ่งหลวงปู่สังวาลได้ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมาก็คือ เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้นก็จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนตายเป็นเบื่อที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นานจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออก มาทีเดียวจนน้ำท่วมเสาไฟฟ้า สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญท่านยังอยู่ ท่านก็ย้ำคำของหลวงปู่สังวาลไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ก็คือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่าคราวนี้ ท่านไม่บอกปีนะ ท่านบอกเตือน ท่านบอกว่าให้ระวังตัว เตือนเราว่าให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลพูดไว้ให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกจะตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพน้ำจะท่วมมาก ท่วมถึงตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟก็จะดับ เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านได้บอกกับหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงจังหวัดชลบุรี โกยเลยนะ ไปที่โน่นเลย สระบุรี ไปที่เขาใหญ่เลย จะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมน่ะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดจังหวัดนครสวรรค์ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน หลวงพ่อสนองคิดในใจว่าก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้ จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน แล้วท่านก็ยังได้บอกอีกว่า มันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ เดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อสำเภาอยู่นี่เจริญมากๆ คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มากๆ ทุกวันนี้วัดเงียบเหงาเลย อยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวาลอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่าเมื่อสิ้นเราแล้วเนี่ย สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างที่หลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้ว ไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาตมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไป ไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อน ตายยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเรานั้นมันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์ แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย เมืองโคราช หลวงปู่สังวาลท่านได้พยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้วพวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ หมายเหตุ ตอนนี้ได้เกิดภัยพิบัติไปแล้วสองอย่าง คือสึนามิที่ภาคใต้ และสงครามพระ ซึ่งกำลังดำเนินขับเคี่ยวกันอยู่ เหลือเพียงอย่างเดียว คือคลื่นยักษ์สูงเท่าตึกสี่ชั้นท่วมกรุงเทพ คนจะตายเป็นเบื่อ ตายมากกว่าสึนามิที่เกิดที่ภาคใต้ และให้ระวังไว้ ถ้าฝนตกหนัก ฟ้ามืดไฟดับเจ็ดวันเจ็ดคืน นั่นคือสัญญาณอันตราย ท่านว่า อย่ารอช้า ให้รีบโกยเลย เหตุที่มีคนตายเยอะ เพราะน้อยคนนักที่จะเชื่อ คำทำนายพระอริยะ บ้างก็มองว่าไร้สาระ บ้างก็มองว่างมงาย บ้างก็มองว่าโง่เง่าเต่าตุน พวกผ่านชนคนตาบอดใจบอดพวกนี้เอง ที่จะต้องตายเป็นเบืออย่างน่าอเนจอนาถใจ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้มีบุญมีสัมมาทิฏฐิจึงรอด ปลอดภัย ตื่นรู้ ตื่นตัว แต่ไม่ตื่นตูม ดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสติ รู้อะไรดี อะไรชั่ว อะไรสูง อะไรต่ำ คำทำนายที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ทำไมมันสอความจริงเข้ามาทุกที ภาคใต้น้ำก็ท่วม พระสงฆ์ก็มาทะเลาะกันเอง เหลือสิ่งนี้ที่ยังไม่เกิด คือน้ำท่วมกรุงเทพ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมถึงตึกสี่ชั้น คนจะตายมากมาย ยังไงก็ขออย่าให้มันเกิดขึ้นเลยนะคะ และเชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากให้เกิดขึ้น ทางทีมงานจึงจะขอหยิบยกพระธรรมคำสอนของหลวงพ่อสนองกตปุญโญมาว่า ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราวางใจเสียได้ ไม่ไปยึดติดว่าเป็นของเรา ไม่ไปยึดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องได้มาอย่างนั้น จะต้องได้มาอย่างนี้ จิตใจเราก็จะสบาย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ โปรดคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราครอบครัวคนอ่านข่าวได้นะคะ